สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาคือ ความสัมพันธ์ระหว่างจุลินทรีย์ตัวเล็กๆ ที่เราเรียกว่าโปรไบโอติกส์กับระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายเราค่ะ ข้อมูลชุดนี้ก็มาจากงานวิจัยโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็มีบทความทางวิชาการด้วย
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาสกัดเอาเนื้อเนื้อเน้นๆเลยว่ากลไกมันเป็นยังไงกันแน่ แล้วมันมีหลักฐานอะไรมายืนยันบ้าง ลองมาดูกันค่ะ
ใช่ครับ คือเราจะมาดูกันว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือว่า LDL ที่หลายคนอาจจะกังวลกันอยู่ แล้วก็มาดูว่าเจ้าโปรไบโอติกเนี่ยมันอาจจะเข้ามามีบทบาทช่วยตรงนี้ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องถามก่อนว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยมันมีหลายแบบ แต่ตัวที่มักจะพูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือ LDL ใช่ไหมคะ ที่ว่าเป็นไขมันชนิดไม่ดี
ใช่ครับ ตัว LDL นี่แหละครับ ที่มักจะเชื่อมโยงกับความเสี่ยงพวกโรคหัวใจหลอดเลือดอะไรพวกนี้
แล้วทีนี้โปรไบโอติกส์มันเข้ามาเกี่ยวตรงไหนได้คะ
ครับ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือว่าโปรไบโอติกบางสายพันธุ์นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เราคุ้น ๆ กันอย่างแลคโตบาซิลัสแล้วก็บิฟิโดแบคทีเรียม
อ๋อ ที่อยู่ในพวกโยเกิร์ต นมเปรี้ยวอะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่เลยครับ กลุ่มนั้นแหละครับ คือพวกเนี้ยเขาสามารถสร้างเอนไซม์ชนิดหนึ่งขึ้นมาได้ ชื่อว่า Bile Salt Hydrolase หรือเรียกย่อๆว่า BSH
BSH เอนไซม์นี่คือโปรตีนที่ช่วยเร่งปฏิกิริยาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เอนไซม์ BSH อันนี้เนี่ยหน้าที่ของมันคือ มันจะไปย่อยสลายหรือไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของเกลือน้ำดีนิดหน่อย พอโครงสร้างเกลือน้ำดีมันเปลี่ยนไปเนี่ยร่างกายก็จะดูดซึมมันกลับไปใช้ใหม่ได้ยากขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะ
ผลก็คือเกลือน้ำดีส่วนนี้ก็จะถูกขับทิ้งออกไปทางอุจจาระมากขึ้น
เหมือนเราเสียเกลือน้ำดีไป
ประมาณนั้นครับ พอร่างกายเสียเกลือน้ำดีไปเนี่ย มันก็เลยต้องไปดึงเอาคอเลสเตอรอลที่ลอยๆอยู่ในเลือดเนี่ยมาใช้สร้างเกลือน้ำดีขึ้นมาทดแทน
อ๋อ เป็นกลไกแบบนี้นี่เอง
ครับ เหมือนการเป็นแบบว่าหลอกให้ร่างกายต้องใช้คอเลสเตอรอลมากขึ้นทางอ้อมนะครับ
ค่ะ แล้วนอกจากการสร้างเอนไซม์ BSH นี่แล้วมีกลไกอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อีกอย่างก็คือตัวเซลล์ของโปรไบโอติกส์เองเนี่ย มันก็อาจจะเข้าไปจับแบบว่าเกาะติดกับโมเลกุลคอเลสเตอรอลโดยตรงเลย
จับกันไว้เลย
ใช่ครับ แล้วก็พามันออกไปจากร่างกายพร้อมกับอุจจาระ หรือบางทีก็อาจจะเอาคอเลสเตอรอลนั้นไปใช้ในการเจริญเติบโตของตัวมันเองเลยด้วยซ้ำ
โห ฟังดูฉลาดเหมือนกันนะคะเนี่ย กลไกน่าสนใจมากค่ะ แต่ว่าในแง่ของผลลัพธ์จริงๆล่ะคะ งานวิจัยต่างๆ มันบอกว่ายังไงบ้าง ลดได้จริงไหมมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือจากงานวิจัยที่มีอยู่เนี่ย ก็พอจะบอกได้ว่ามันมีส่วนช่วยนะครับ แต่ก็อาจจะยังไม่ใช่ตัวหลักที่จะแบบลดได้วัวภาพอะไรขนาดนั้น มีการศึกษาหลายชิ้นครับที่ให้ผลน่าสนใจ อย่างเช่น มีงานวิจัยหนึ่งเขาให้อาสาสมัครดื่มนมหมักที่มีทั้งแลคโตบาซิลัสกับบิฟิโดแบคทีเรียมเนี่ยเป็นเวลา 45 วันเลยนะครับ
ค่ะ นานเหมือนกันนะคะ
ครับ ก็พบว่ามันช่วยลดปัจจัยเสี่ยงของพวกโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCDs อย่างโรคหัวใจหรือเบาหวานชนิดที่ 2 ได้นะครับ
อืม
หรืออีกงานวิจัยหนึ่งอันนี้ทำในคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาก็ให้ลองทานโยเกิร์ตที่มี Lactobacillus acidophilus กับ Bifidobacterium lactis เป็นเวลา 6 สัปดาห์ เทียบกับกลุ่มที่ทานโยเกิร์ตธรรมดาที่ไม่มีโปรไบโอติกพวกนี้
แล้วผลเป็นไงคะ
ผลก็คือกลุ่มที่ได้โยเกิร์ตโปรไบโอติกเนี่ยมีระดับคอเลสเตอรอลรวมแล้วก็ LDL ลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลยเมื่อเทียบกับกลุ่มที่กินโยเกิร์ตธรรมดา
โอ้โห ชัดเจนเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับผม
แล้วเหมือนเคยได้ยินว่ามีในหนูทดลองด้วยใช่ไหมคะ ที่แบบจำลองการกินอาหารไขมันสูงสูงคล้ายๆพวกเราเวลาทาน junk food อะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับ มีงานวิจัยในหนูทดลอง ที่เขาให้กินอาหารไขมันสูงมากๆเลยนะครับ ปรากฏว่ากลุ่มที่ได้รับโปรไบโอติกควบคู่ไปด้วยเนี่ย มีระดับน้ำตาลในเลือดต่ำกว่า มีไขมันในเลือดต่ำกว่า แล้วก็ที่สำคัญคือมีไขมันไปเกาะที่ตับน้อยกว่ากลุ่มที่กินแต่ไขมันสูงอย่างเดียวด้วยครับ
จะเลี่ยงไม่ได้ในบางที
ใช่ครับ ก็น่าสนใจว่ามันอาจจะมีส่วนช่วยตรงนี้ได้บ้าง
ค่ะ ฟังดูแล้วก็มีหวังนะคะ แต่ว่าจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ย เราควรจะมองบทบาทของโปรไบโอติกยังไงดีคะ คือกินโยเกิร์ตเยอะๆ แล้วก็สบายใจเรื่องคอเลสเตอรอลได้เลย หรือว่ามันซับซ้อนกว่านั้น
คงไม่ง่ายขนาดนั้นครับ ต้องมองว่าโปรไบโอติกเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพรวมสุขภาพทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
การปรับพฤติกรรมอื่นๆเนี่ยยังไงก็ยังสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคุมอาหารใช่ไหมครับ ลดพวกไขมันอิ่มตัว ไขมันทรานส์ เพิ่มพวกใยอาหารโอเมก้า 3 แล้วก็เรื่องการออกกำลังกายสม่ำเสมอ การเลิกบุหรี่จำกัดแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้
คือปัจจัยพื้นฐานยังไงก็ต้องทำอยู่ดี
ถูกต้องครับ ปัจจัยเหล่านี้มันส่งผลโดยตรงกับคอเลสเตอรอล แล้วก็อาจจะส่งผลมากกว่าการกินโปรไบโอติกอย่างเดียวด้วยซ้ำครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็อย่าลืมว่าโปรไบโอติกเองเนี่ยมันก็มีประโยชน์ด้านอื่นๆด้วยนะครับ ที่น่าสนใจนอกเหนือจากเรื่องคอเลสเตอรอล
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ช่วยปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก หรือบางทีก็ช่วยเรื่องการดูดซึมแคลเซียมให้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งอาจจะผลิตวิตามินบางชนิดให้ร่างกายเราได้ด้วย อย่างพวกวิตามิน B ต่างๆ ครับ
โอ้โห ประโยชน์เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับผม
งั้นก็สรุปได้ว่าจากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ โปรไบโอติกบางชนิด โดยเฉพาะกลุ่มแลคโตบาซิลัสแล้วก็บิฟิโดแบคทีเรียมเนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยในการจัดการระดับคอเลสเตอรอลได้จริง ผ่านกลไกที่แบบว่าค่อนข้างฉลาดของมันเลย ทั้งเรื่องเอนไซม์ BSH ที่ไปย่อยเกลือน้ำดี แล้วก็การเข้าไปจับคอเลสเตอรอลโดยตรง
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะแก้ปัญหาได้ทั้งหมดด้วยตัวเอง
ถูกต้องครับ ควรจะพิจารณาเป็นแค่ทางเลือกเสริม ควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพด้านอื่น ๆ แบบองค์รวมนะครับ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
ค่ะ เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อก็คือ ในเมื่อเจ้าจุลินทรีย์ในร่างกายเราเนี่ย มันเชื่อมโยงกับสุขภาพเราได้หลายมิติขนาดนี้แล้วเนี่ย มันจะยังมีแง่มุมหรือความสัมพันธ์ลับๆ อะไรอีกบ้างคะ ระหว่างเรากับเพื่อนตัวจิ๋วเหล่านี้ ที่วิทยาศาสตร์ยังต้องค้นหาคำตอบกันต่อไปในอนาคต
นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ คงต้องติดตามการศึกษากันต่อไปครับผม